ผม สวัสดีครับพวกผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับ ช่องที่นำความรู้ แล้วก็สาระมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวของ บิทคอยน์ นะครับ โดยคลิปนี้ จะเป็นคลิปสำหรับมือใหม่ที่ต้องการซื้อขาย แล้วไม่เป็นกราฟ มันจะมีหลายคนที่มาคุยกับผมว่าพี่ตั้มอยากจะซื้อขาย บิทคอยน์ แต่ว่าดูกราฟไม่เป็น มันมีวิธีไหมพี่ มีครับ มีครับ เดี๋ยววันนี้ คลิปนี้จะสอนสำหรับมือใหม่เลย เอามือใหม่จริงๆเลยนะ โอเค ขั้นแรกเราก็ไปหากราฟดู ผมขอใช้เว็บของตัว Bitkub นะ เพราะผมว่ากราฟมันง่ายดูง่ายดี พอเข้ามาในตัวของ Bitkub นะครับ เราก็ ติ๊กที่ราคาของ บิทคอยน์ เพราะว่าเราจะดูกราฟใช่ไหมครับ พอทีนี้พอเราเข้าไปใช่ไหม ในตัวของเว็บก็ในฝั่งซ้ายมือก็จะมีกระดานที่เป็นซื้อ ขายนะครับ เห็นไหม ตัวซื้อตัวขาย อยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของตัวเหรียญคริปโตต่างๆที่เรา อยากจะดูนะ อย่างเช่นตัว Ethereum หรือว่า บิทคอยน์ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของราคาอันนี้ไปนะครับ ทีนี้ เรามาสนใจในส่วนของกราฟตัวนี้กันดีกว่านะครับ กราฟตรงนี้นะครับ เป็นกราฟของ บิทคอยน์ ผมก็คลิกนะ ในส่วนนี้มันก็จะมีเครื่องมือที่คร่าวๆอยู่ 3 ตัวเนี่ย เราสามารถดูแล้วก็เข้าซื้อได้นะ ในส่วนนี้นะครับ หน้าต่างตรงนี้มันจะเป็นหน้าต่างแสดงของตัวของเวลาว่าเราจะดูในราคาในช่วงเวลาไหนมี 15 นาที 1 วัน 4 ชั่วโมง ผมขอเลือก 15 นาทีนะ เพราะว่า อยากให้มือใหม่ดูว่าใน 15 นาทีราคามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ถ้าใครอยากเทรดระยะสั้นก็ใช้ 15 นาที ส่วนผมเป็นสาย VI หน่อยๆ ผมก็เลยเลือก 1 วัน เลือก 15 นาที ในส่วนนี้นะ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบของกราฟแท่งได้ อาจจะเป็นแบบกลวง หรือว่าแบบทึบ ผมขอเลือกแบบทึบ ทีนี้นะครับ ผมขอขยายหน้าจอใหญ่นะ จะได้ดูชัดๆนะ ปึ๊บ เห็นไหมว่าเราก็สามารถขยายได้ กดออกก็ได้ ทีนี้มันจะมีเครื่องมือคร่าวๆนะ อย่างตัวนี้ ตัว volume ตัวนี้นะครับ เห็นไหม ตัว volume นี้นะครับ มันเป็น volume แสดงว่าในช่วงเวลานั้นนะ มันมีการซื้อขายเยอะเท่าไหร่ เยอะเท่าไหร่นะ ตัว MA ตัวนี้ MA ตัวนี้คืออะไร มันคือ moving average นะครับ มันคือคร่าวๆ ก็จะอธิบายแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ก็คือ Moving average นี่คือว่ามันเอาราคาย้อนหลัง มาทำเป็นกราฟ เช่น 7 วันก็ทำเป็นกราฟตัว 7 วัน เอามาพอตเป็นกราฟ 25 วันก็มาพอตเป็นกราฟ 99 วันก็มาพอตเป็นกราฟ ประมาณนี้ แล้วพอพอตเป็นกราฟพอเอามาวางกับ กราฟแท่งราคา มันทำให้เกิด จุดตัดหรือแนวโน้มราคา ซึ่งเราสามารถเดาทางราคามันได้ ขอย้ำนะ คือเดาทางราคา เราไม่มีทางรู้ว่าราคามันจะจบยังไง แต่ว่าเราเดาได้ว่ามันจะขึ้นจะลง ประมาณนี้นะ ทีนี้ ผมขอขยายหน้าจอก่อนนะ ไปช้าๆนะสำหรับมือใหม่นะ ผมจะอธิบายช้าๆนะ ในส่วนนี้นะครับ กราฟตัวนี้มันก็จะล้อกับราคาของแต่ละวันนะครับ ตอนนี้กราฟเป็น 15 นาทีอยู่นะ ย้ำนะ 15 นาทีนะ ผมเลือก 15 นาทีนะ ไปด้วยกันช้าๆนะ ในกราฟเนี้ย เราสามารถตั้งค่ามันได้ ซึ่งตอนนี้ผมพบเห็นว่ามัน เล็กมาก เราสามารถขยายเส้นมันได้นะ อย่างตัวนี้เป็น MA 7 วัน ผมก็คลิกตรงฟันเฟือง แล้วก็เลือกสไตล์ แล้วก็ตัวนี้ เลือกสีได้นะ เลือกสีได้ แต่ผมชอบสีเอาส้มๆไปเลย ส้มไปเลย แล้วก็เลือกสไตล์นี้ พอตกราฟขึ้นมาแล้ว ในส่วนของเส้นนี้ ผมก็เลือกมา ไปร้อยเลยปุ๊บ โอเค เส้นนี้ เอาสีไหนสีม่วงกัน สีม่วง ม่วงปุ๊บ ปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะพอตเป็นราคาเป็นกราฟมา เห็นไหม ทีนี้ ผมอยากให้ดูแค่2เส้น ง่ายๆสำหรับมือใหม่นะ ดู2เส้นก่อน ในส่วนของเส้น 99 วัน มันอาจจะดูยุ่งยาก ปิดตามันก่อน ปิดตามันออกไป มันก็จะเหลือ2เส้นนี้ ผมจะมาอธิบายเส้นง่ายๆนะครับ ในส่วนของเส้น 7 วันเนี่ย เส้นมันจะตามล้อกับส่วนของกราฟเยอะพอสมควรว่า 7 วันนะ 7 วันนะ แล้วก็เส้นตัว 25 วัน มันก็จะล้อ น้อยหน่อย แต่ 2 เส้นนี้ เมื่อใดก็ตามที่มันทำการมาตัดกัน อย่างตรงนี้ ตรงนี้ มันจะทำให้เกิดช่วงราคาที่เราสามารถเข้าซื้อเข้าขายได้สำหรับมือใหม่ ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆ ถ้าเส้นนี้เส้น 7 วัน เส้น 7 วัน มันมาตัดกับเส้น 25 วัน แต่มันอยู่ข้างบน ย้ำนะ มันอยู่ข้างบน อย่างเนี้ย มันอยู่ข้างบน นั่นหมายถึงว่าราคามันขึ้น ราคามันขึ้น ถ้าคุณมีของคุณสามารถขายทำกำไร แต่ถ้าคุณไม่มีของอย่าเข้าไปซื้อ เพราะคุณมีโอกาสที่จะติดดอย ส่วนเมื่อใดก็ตามที่มันตัดแล้ว เส้น ตัว 25 วัน เส้นสีฟ้าเนี่ย นี่นะ ผมคลิกอยู่เนี่ย 25 วันเนี่ย มันตัดแล้วทีเนี้ยมันอยู่ข้างบน ราคามันก็ลง มันจะสลับกันนะ มันจะสลับกัน ราคามันจะลง แนวโน้มราคาลงดีกว่า ขอใช้คำนี้นะ นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถเข้าเก็บได้ เข้าเก็บเข้าไปช้อนซื้อได้ แต่ปัญหาของกราฟตัวนี้คือ เราไม่รู้ว่ากราฟพวกนี้ มันจะจบเมื่อไหร่ มันอาจจะกินเวลาแค่1นาที 2นาที หรือทั้งวันก็ได้ เห็นไหม ทั้งวันก็ได้ มันอาจจะยาวทั้งวันก็ได้ ซึ่งเราไม่รู้ แต่ จะบอกว่าณตอนนี้มีคนเข้ามาซื้อขายบิทคอยน์เยอะ ทำให้ ราคามันน่ะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเยอะ ง่ายๆคือมันสวิงเยอะ มันจึงทำให้เกิดกราฟพวกนี้สามารถตัดได้เยอะวันต่อวันตัดได้เยอะ ตัดได้หลายจุด ซึ่งณตอนนี้ ไอตอนนี้ที่มันโดนตัดเนี่ย ณวันที่วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับ มันตัดตรงนี้มันตัดขึ้นมาเส้น 7 วันสีส้มเนี่ยมันตัด ราคามันขึ้นปื๊ดไปเลย ไม่รู้ว่าใครตักนะ ไม่ใครว่าตักมาพันมาล้านห้า ราคามันก็ล้อไป แล้วมันก็ยาวเปิดยาวมากเลย มันยังไม่ตัดนะ มันยังเส้นนี้ยังไม่ตัดเลย แต่ว่ามันอาจจะใกล้แล้ว เนี่ยประมาณนี้ กราฟประมาณนี้สามารถดูกราฟประมาณนี้ได้ เป็นแนวทางเป็นการบ้านให้สามารถเข้าซื้อได้ สำหรับมือใหม่ ส่วน มันมีวิธีดูเยอะแยะนะ มันมีกราฟมีเครื่องมือ แต่ว่าอันนี้สำหรับมือใหม่จริงๆ ง่ายๆเอาไว้ดูกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับมือใหม่นะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ รบกวนกด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ผมตั้มจากช่อง3นาที ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ